ครับสวัสดียามเช้าครับพ่อแม่พี่น้องพี่พี่เพื่อน น้องๆพี่ป้าน้าอาทุกท่านทุกคนนะครับ มาครับวันนี้ก็มากินข้าวกับทิดโยนะครับ วันนี้ทิดโยก็กินอาหารครบห้าหมู่แน่นอนนะครับ นี่นี่วันนี้มีแกงส้ม อุดมไปด้วย วิตามินและก็โปรตีนนะครับ นี่ข้าวของผมก็มี ข้าว หลายอย่างนะครับตาม สีสี่กษัตริย์นะครับ นี่ครับมาครับมาครับพ่อแม่พี่น้องว่าไรอย่าให้มามามาวันนี้ครบห้าหมู่แน่นอนเลยครับ มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องว่าไรอย่าให้ส่วนวันนี้ขนมหวานก็มีนี่ครับมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ซื้อมาฝากครับก็มาฝากนะครับก็มาฝาก ขอบพระคุณนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มาครับพ่อแม่พี่น้องมาวันนี้ก็มีกับข้าวกับผมก็มีเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจกับพี่โยด้วยนะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ